สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปนัทตา สุขชวลิต จบการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นจากโรงเรียนขานุวิทยาค่ะ เข้าร่วมการประกวด โครงการประกวดสุนทรพจน์ เพื่อการเปลี่ยนแปลงโลกครั้งที่ 7 ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งการประกวดสุนทรพจน์ภาษาไทย ในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายและปวช ค่ะ แรงบันดาลใจในการเข้าร่วมการประกวดนะคะ ไม่ใช่เงินรางวัลหรือเกียรติบัตรเลยค่ะ แต่เป็นความคิดถึงที่คิดถึงอาจารย์ท่านหนึ่ง อาจารย์ที่เป็นผู้สร้างปนัตตาคนนี้ขึ้นมา คิดถึงตอนอยู่ในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ที่อาจารย์คอยสอนการพูดสุนทรพจน์ให้ ตั้งแต่ยังไม่รู้ว่าสุนทรพจน์คืออะไร จนถึงวันที่อาจารย์พาไปประกวดกับโรงเรียนอื่น ๆ ด้วยเหตุนี้แหละค่ะ จึงเกิดเป็นแรงบันดาลใจที่อยากจะเข้าร่วมการประกวด อยากทำให้อาจารย์ได้รู้ว่าลูกศิษย์คนนี้ยังไม่เคยลืม และอยากทำให้อาจารย์ได้ภูมิใจในตัวลูกศิษย์คนนี้ค่ะ ความประทับใจในโครงการนี้นะคะ รู้สึกประทับใจทุกอย่างในโครงการนี้เลยค่ะ รู้สึกประทับใจตั้งแต่พี่ๆทีมงาน รู้สึกว่าพี่ๆเขาดูแลได้อย่างทั่วถึง และใส่ใจผู้เข้าร่วมประกวดทุกคนค่ะ รู้สึกประทับใจที่มีการจัดอบรมมอบความรู้ให้ ต้องขอขอบคุณท่านวิทยากรและอาจารย์ทุกท่านมากๆเลยนะคะ ที่เสียสละเวลามามอบความรู้ให้กับพวกเรา รู้สึกประทับใจท่านคณะกรรมการที่ให้คำติชมและให้คำแนะนำที่ดีมากๆเลยค่ะ อีกหนึ่งสิ่งที่รู้สึกประทับใจนะคะ รู้สึกประทับใจเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่ได้มาเข้าร่วมประกวด ทุกคนมีความมุ่งมั่นตั้งใจและมีความสามารถที่เก่งกันมากๆเลยค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ก็อยากจะฝากถึงน้องๆ หรือผู้ที่มีความสนใจด้านการพูดสุนทรพจน์ การพูดสุนทรพจน์เป็นสิ่งที่มีเสน่ห์และน่าหลงใหลมากๆเลยค่ะ อยากจะบอกว่าไม่มีใครเก่งมาตั้งแต่เกิด เพราะฉะนั้นเราอย่ากลัวที่จะเริ่มต้น แต่เราต้องกล้าที่จะเริ่มพูด เมื่อเรามีความสนใจแล้ว เราต้องกล้าที่จะลงมือทำ หมั่นฝึกฝน และพัฒนาตนเองอยู่เสมอ ถึงแม้ว่าในบางครั้งเราอาจจะต้องพบเจอกับความพ่ายแพ้ หรือสิ่งที่เข้ามาบั่นทอนจิตใจ ก็ขอให้คิดซะว่ามันคือสิ่งที่เข้ามาทำให้เรากล้าขึ้น เก่งขึ้น และแกร่งขึ้นมากกว่าเดิม หากเราไม่มีพรสวรรค์ เราก็ต้องมีพรแสวง แล้วสักวันเราจะเป็นนักพูดที่ดีได้อย่างแน่นอนค่ะ